วันนี้คุณโชคดีที่คุณมีทางเลือก มีตัวเลือก มีสิ่งที่ลองเลือกดู ลองนำชาเราไปกินดู ยี่สิบ กล่อง ปกติ หกพัน
ครับ
เราขายแค่ สี่พันแปดร้อย แล้วแถมให้อีกหนึ่งกล่อง ทุกคนบอกเลยว่าเราไม่เคย
อืม
ถ้าสิ้นปีนี้แล้วคุณจะไม่ได้รับของแถมใดๆจากเราเลย
เอาไปดูแลสุขภาพกันนะ
ถูกต้องบอกเลยว่าห้ามพลาด ตอนนี้ซื้อชานพเก้า ยี่สิบ กล่องนะคะ โดยปกติแล้ว หกพัน เราขายแค่ สี่พันแปดร้อย บาท คุณได้กำไรทันที หนึ่งพันสองร้อย แล้วไม่เท่านั้นนะคะ เราแถมให้อีกหนึ่งกล่องมูลค่า สามร้อย บาท เบ็ดเสร็จ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซื้อชาเรา ยี่สิบ กล่อง เหมือนคุณได้เงินคืน หนึ่งพันห้าร้อย บาททันที ซึ่งบอกเลยว่าจัดให้ถึงแค่สิ้นปีนี้เท่านั้น บอกแล้วนะคะว่าสินค้าครูขายไปแล้ว เฉพาะชาอย่างเดียว เฉพาะชาชงชาแคป สองล้านกว่ากล่อง เฉพาะ ชานะคะ ไม่รวมสินค้าตัวอื่น นั่นหมายความว่าครูไม่ต้องจัดโปรให้พวกคุณก็ได้ แต่วันนี้ค่ะ เรามาให้ เราอยากให้ทุกคนสุขภาพดี เราอยากได้บุญ พูดง่ายๆเลย เราจัดเนี่ย คุณได้ คุณได้ซื้อ ได้กินของถูก ได้กินของที่ อุ๊ย ปกตินพเก้าแทบไม่เคยลดราคาอะไรให้ใครเลยนะคะ ไปตามครูดูได้เลยนะคะ น้อยมากที่ครูจะจัดโปรโมชั่น น้อยมากที่ครูจะมาให้ราคาพิเศษ เพราะครูถือว่าของครูราคาไม่แพงอยู่แล้ว ครูถือว่าของครูมันเป็นสินค้าที่ไม่ได้หาซื้อได้ทั่วไป เป็นสินค้าที่ไม่ใช่ใครก็มิกได้เป็นสินค้าที่เป็นสูตรเฉพาะที่เราจดทะเบียนแล้ว
อืม
จดลิขสิทธิ์แล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นค่ะ เราไม่จำเป็นต้องมาลดแลกแจกและแถม เราแค่ออกมาบอกนะคะ แต่วันนี้ค่ะ เรามาให้เลยค่ะ ยี่สิบ กล่องจาก หกพัน เหลือ สี่พันแปดร้อยลดให้
สี่พันแปดครับ
หนึ่งพันสองร้อย แถมให้อีกหนึ่งกล่อง
แถมพี่
อีกสามร้อย
ใช่
บาท รวมแล้วคุณจะได้กำไร หนึ่งพันห้าร้อย บาทจากการกินสูตรนี้ แล้วมาดูกันว่าคุณกินสูตรนี้เข้าไปแล้ว คุณเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงในตัวคุณ หลับสบายไหม ขับถ่ายดีไหม ผิวพรรณดีขึ้นไหม อะไรอะไรให้สังเกตเอาเองเนาะ ครูก็ไม่สามารถไม่สามารถพูดอะไรได้มากไปกว่านี้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นค่ะ เราให้คุณแค่เฉพาะสิ้นปีนี้เท่า